ทำไมคนที่เป็นหมอเก่งๆอ่ะทำไมเขาผ่าตัดได้เพราะรู้ไหมครับ เพราะเขาชำแหละศพมาก่อน คนที่จะเป็นหมอใหญ่ได้ผ่าตัดสมองผ่าตัดหัวใจผ่าตัด กระดูกเส้นเอ็นอะไร ในส่วนร่างกายของมนุษย์ได้ กว่าที่เขาจะเป็นหมอใหญ่ได้ คือเขาต้องผ่านการฝึกชำแหละศพ ชำแหละมาก่อนเราก็จะมีความเข้าใจ นะครับพอเราเข้าใจปุ๊บเราก็สามารถตอบตอบแบบผู้รู้ได้ แต่ถ้าคริสเตียนที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้สนใจนะครับไปโบสถ์ก็สาย นะครับชีวิตปกติพระคัมภีร์ก็ไม่อ่านอย่างเงี้ย มีปัญหาทีละก็วิ่งโทรหาอาจารย์วิ่งไปหาอาจารย์อย่างเงี้ยพี่น้อง เราไม่มีทางเติบโตแน่ถ้าทำแบบนี้อยู่ถ้ายังใช้ชีวิตแบบนี้ไม่มีทางที่จะเติบโตได้พี่น้อง นั้นพี่น้องวันเนี้ย เปลี่ยนใหม่ได้แล้วอาเมนไหมครับ อะไรที่มันต้องเปลี่ยนเราต้องรีบเปลี่ยน บางคนอ่ะ เป็นแบบนี้นิสัยของคนก็ไม่เหมือนกันนะ บางคนตราบใดที่รถยังวิ่งได้มอเตอร์ไซค์ยังวิ่งได้ก็คือเติมน้ำมันขับอย่างเดียว น้ำมันโซ่ก็ไม่หยอดอย่างเงี้ยน้ำมันเครื่องจะแห้งหรือเปล่าถึงระยะหรือยังไม่รู้ใช้อย่างเดียวบางคนเนี่ยเครื่องพังไง พี่น้อง เราเองก็ต้องประเมินชีวิตตัวเองว่าที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตยังไงเราคิดยังไงเราพูดยังไงเราเองก็ต้องควรประเมินชีวิตตัวเองอะ เหมือนกับการส่องการส่องกระจก กระจกเงาก็คือพระวจนะของพระเจ้าที่จะเห็นความผิดความบกพร่องของตัวเอง ถ้าตราบใดที่เรายังใช้ชีวิตแบบนี้วันอาทิตย์ก็เข้าโบสถ์สาย อ่าอยากไปก็ไปไม่อยากไปก็ไม่ไปตามอารมณ์และทรงผมอย่างเงี้ย พอไปโบสถ์ปุ๊บไปเจอไอ้คนที่ไม่ชอบก็เออไม่อยากเจอแล้วกลับบ้านดีกว่าอะไรแบบนี้เอาตรงไม่มีทางเติบโตแน่ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นลูกแง่ ลูกแง่คือยังไง งอแงเอาแต่ใจ นะครับ จะให้คนอื่นเข้าใจเราอย่างเดียวแต่เราไม่เข้าใจคนอื่น อันนี้ลูกแง่คริสเตียนลูกแง่เออพี่น้อง ผมหวังว่าพี่น้องจะไม่เป็นคริสเตียนลูกแง่ ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าพี่น้องลองฝึกที่จะเลี้ยงดูผู้อื่น เออพี่น้องลองฝึกที่จะเลี้ยงดูผู้อื่นเช่น ส่งข้อพระคัมภีร์ให้เขาทุกวันทุกเช้าหนุนใจเขาถ้าไม่เห็นเขามาโบสถ์ก็ไปเยี่ยมเขาเป็นยังไงบ้างช่วงนี้มีเรื่องอะไรหนักใจหรือเปล่า แต่คริสเตียนลูกแง่จะเป็นอย่างนี้คือไม่สนใจคนอื่น อยากจะให้คนอื่นสนใจแต่เราอย่างเดียว